ตัว Generative AI นะครับ ประเภทของ Generative AI แล้วก็ประโยชน์นะครับ ประโยชน์ของการใช้ Generative AI แล้วก็มีการโทษของการใช้ Generative ซึ่งวันนี้จะมาพูดถึงเรื่องของความเสี่ยงนะครับ แล้วการใช้งานของ Generative AI อย่างมีความรับผิดชอบนะครับ ซึ่งจะพูดคุยถึงเรื่องของกลุ่มนะครับ ที่เป็นของ แชร์ลูกโซ่ด้วยนะครับ ว่ามันเกี่ยวข้องกันยังไงบ้างที่ทิ้งเอาไว้ แล้วก็ตอนสุดท้ายก็จะ มีมอบนะครับคูปองของบอทน้อย Voice นะครับให้กับทุกท่านที่เข้าอบรมในวันนี้นะครับ 5,000 point นะฮะต่อท่านนะครับ โอเคครับตอนที่2ครับ เราจะมาพูดถึงเรื่องของความเสี่ยงของ Generative AI ครับแล้วก็การใช้งาน Generative AI อย่างมีความรับผิดชอบครับว่าต้องมีการทำยังไงบ้างนะครับ จะเป็นเนื้อหาสุดท้ายนะครับใน ที่รับผิดชอบนี้นะครับ คราวนี้เรามาพูดคุยถึงเรื่องของตัวข่าวที่เป็นประเด็นในปัจจุบันนี้ครับก็คือข่าวของ The Icon นะครับที่เป็น เครือข่ายแชร์ลูกโซ่ใช่ไหมครับที่ตอนนี้ยิ่งสาวลึกนะยิ่งมีคนที่มาเกี่ยวข้องกันอยู่ค่อนข้างเยอะนะครับ อย่างเช่นมีนักการเมืองอยู่ท่านหนึ่งก็บอกว่าเป็นเสียงจาก AI ครับที่เขาไปตรวจจับได้นะครับสุดท้ายก็เป็นเสียงของตัวเองก็ อยู่ที่ศาลจะมาพิสูจน์นะครับตรงนี้ก็เป็นนอกเรื่องที่เป็นของทาง ข่าวอะไรกันนะครับ ก็เป็นข่าวที่โด่งดังมากในปัจจุบันนี้นะครับ แล้วก็เรื่องของนักร้องเรียนหญิงที่มีการมาตบทรัพย์นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าพูดถึงเรื่องของความเสี่ยงของ Generative AI ครับจะเป็นการพูดถึงเรื่องของความกังวลด้านความเป็นส่วนตัวนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ AI จะมีการสร้างข้อมูลที่คล้ายกับข้อมูลส่วนบุคคลนะครับ อาจจะมีการสร้างข้อมูลเท็จขึ้นมานะครับอย่างเช่นอาจจะเห็นเมื่อสัปดาห์ที่แล้วครับ เรื่องของการ ใช้ตัว Deepfake นะครับที่เอามาปลอมนะครับเป็นบุคคลสำคัญนะครับหรือเป็นบุคคลอื่นนะครับที่ไม่ได้เป็นตัวเองนะครับ ที่ทำให้เสมือนหนึ่งนะครับให้ดูว่าบุคคลผู้นั้นกำลังพูดหรือกระทำบางสิ่งบางอย่าง ตามที่มิจฉาชีพนะครับ หรือผู้ที่ประสงค์ร้ายเนี่ยนะครับ หวังที่จะให้เป็นเช่นนั้นนะครับ ซึ่งผลกระทบครับจะทำให้เกิดนะครับ การล่วงละเมิดความเป็นส่วนตัว แล้วก็ถูกนำไปใช้ในทางที่ผิดนะครับเช่นการหลอกลวงการใส่ร้ายเป็นต้นนะครับ แล้วก็การมี bias หรือมีอคตินะครับเรื่องของการใช้ความเสี่ยงครับและการเลือกปฏิบัติ ซึ่งตรงนี้นะครับเรื่องของ Generative AI นะครับมันจะเป็นอยู่ภายใต้พื้นฐานของโมเดลนะครับโมเดลของทางด้านปัญญาประดิษฐ์ ที่จะมีการรวบรวมนะครับในเรื่องของตัวข้อมูลนะครับที่หลากหลายแล้วก็ อยู่ตาม ที่ต่างนะครับที่ บริษัทนะครับหรือองค์กรที่เป็นเจ้าของของโมเดลนั้นๆที่รับผิดชอบหรือดูแลอยู่นะครับ บางทีเนี่ยนะครับยกตัวอย่างเช่นนะครับเขาจะมีการเก็บข้อมูลไปทั่วโลกแต่อาจจะไม่ได้ไปเก็บในพื้นที่ใดพื้นที่หนึ่งนะครับอย่างเช่นอาจจะเป็นของตามท้องถิ่นนะครับ ที่อยู่ใกล้ๆเราประมาณนี้ครับ แต่พอเราจะมีการมาถามในเรื่องของ ตัวเนื้อหาหรือองค์ประกอบนะครับ ที่เกี่ยวข้องกับไอ้ตัวเนื้อหาที่โมเดลได้ไปครอบคลุมนะครับมันก็ทำให้เกิดในเรื่องของbias หรืออคตินะครับ ที่ไม่สามารถที่มีการมาตอบตรงๆแต่จะเป็นการ เหมือนจะเป็นการคาดเดาให้นะครับ มันอาจจะไม่แม่นซะทีเดียวในเรื่องของการ ที่ ในเรื่องของการใช้นะครับ Generative AI แบบที่มีอคติ เพราะนั้นนะครับในเรื่องของการที่เราจะมีโมเดลของเรานะครับ หรืออาจจะมีในเรื่องของข้อมูลของเรานะครับ ไปอยู่ในตัวโมเดลหลักๆ ของตัว Generative AI นะครับ หรือตัวแชทบอทต่างๆ เราก็ต้องมีความเสี่ยงในเรื่องอย่างหนึ่งคือเรื่องของการที่แบบต้องเอาข้อมูลของเราไปเผยแพร่ หรือวางไว้นะครับบนโลกออนไลน์นะครับ มันจะทำให้ข้อมูลของเรากลายเป็นส่วนหนึ่งที่เอาไปการ train ในการสร้างตัวโมเดลนั้นขึ้นมา เหมือนเมื่อวันก่อนครับที่เป็นข่าวของอีลอน มัสก์นะครับที่เขาทำเรื่องของ ตัว Twitter หรือ X ในปัจจุบันนะครับ ที่อีลอน มัสก์บอกว่า จะทำ AI ของ X ขึ้นมา แล้วก็จะมีการใช้ ตัวโมเดลนะครับ จากข้อมูลนะครับที่ทุกคนนะครับที่เขามีเก็บในตัว X หรือ Twitter นะครับ ซึ่งไม่ถือว่าจะมีใครมาเรียกลิขสิทธิ์ได้เพราะเขาเป็นเจ้าของนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับในส่วนนี้เราจะได้เห็นตัวโมเดลดีๆนะครับ ที่เกิดขึ้นจากข้อมูลของ ตัว X หรือ Twitter ของ Elon Musk ต่อไปในอนาคตเร็วๆนี้นะครับ ซึ่งผลกระทบนะครับของทางด้านอคติก็คืออะไรครับ ก็คือเรื่องของการตัดสินใจที่ไม่ยุติธรรมนะครับ แล้วก็การไม่เท่าเทียมในสังคมนะครับ บางทีอาจจะให้ข้อมูลที่คลาดเคลื่อนนะครับ แต่อาจจะหาสิ่งที่เทียบเคียงเข้ามาตอบให้ได้ แต่ยังไม่แม่นซะทีเดียวนะครับอันนี้คือเรื่องของการที่ บางทีโมเดลอาจจะเลือกปฏิบัตินะครับ กับกลุ่มที่เขาไม่ได้ไปเก็บข้อมูลนะครับ แล้วก็ AI ก็จะมีการเสี่ยงในเรื่องของการใช้ข้อมูลเท็จกับเนื้อหาปลอมด้วยนะครับ เพราะว่าด้วยการที่ข้อมูลนะครับ Data บนโลกใบนี้มีหลากหลาย มีทั้งข้อมูลจริงข้อมูลเท็จนะครับ เพราะฉะนั้นโอกาสที่มันจะเกิดขึ้นนะครับ ในการที่มันจะมีการดึงไอ้ตัว คำตอบที่เป็นข้อมูลเท็จเข้ามาตอบให้เราเนี่ยก็มีโอกาสสูงนะครับ แต่ด้วยการที่เราเป็นนักการศึกษาครับ ซึ่งโดยส่วนตัวจะมีการมามองว่า จริงๆมัน ภายใต้ข้อมูลที่เป็นเท็จเนี่ยนะครับ บางทีมันก็ทำให้เกิดนะครับในเรื่องของ การคิดอย่างมีวิจารณญาณนะครับของนักการศึกษาที่จะต้องมีการมาตรวจสอบเนื้อหาของตัวเอง ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ การทำงานในวงการทางการศึกษาหรือองค์กรต่างๆครับที่บางทีถ้าเราไปเชื่อนะครับ AI นะครับหรือแชทบอทต่างๆนะครับ มันอาจจะเป็นข้อมูลที่ไม่ถูกต้องเข้ามาปลอมด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับก็ต้องมีการเข้ามาตรวจนะครับมาตรวจสอบ แล้วก็มาใช้ประสบการณ์ แล้วก็ใช้ในเรื่องขององค์ความรู้นะครับของตัวท่านเองเนี่ยเข้ามาปรับเนื้อหา แล้วก็ไปหาแหล่งอ้างอิงนะครับ หรือลักษณะของ ตัวที่มา เขาเรียกเป็นลักษณะของตัว resource นะครับที่เอามาอ้างอิงนะครับมาใส่ เพื่อรับรองข้อมูลที่มันถูกต้องขึ้นมาได้นะครับ อันนี้เราต้องใช้ประโยชน์จาก AI ซึ่งลักษณะของ AI เนี่ยมันก็จะมี AI นะครับความสามารถอยู่ 2 แบบใหญ่ๆนะครับ อย่างแรกคือ AI ที่เอาไว้เพื่อทำการเขียน อย่างเช่นที่เราเคยเจอในเรื่องของพวก AI chatbot ต่างๆครับที่ไม่เป็นเรื่องของตัวโมเดล GPT นะครับโมเดลที่เป็นของ Gemini โมเดลที่เป็นของตัว Claude นะครับ แต่อีกAI ประเภทหนึ่งก็คือ มันอยู่ภายใต้พื้นฐานของ GPT หรือ Claude หรือ Gemini นั่นแหละครับ แต่มันจะมาสร้างเป็นรูปแบบของตัว UI หรือ Interface ที่สามารถเอามาสกัดแล้วก็กำหนดตัว Persona ครับหรือเรื่องของตัวบทบาทของ AI นั้นๆ อย่างเช่นบอกว่าให้เก่งในเรื่องของการสืบค้นนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยการสืบค้นมันก็จะไปโฟกัสนะครับ หรือไปมองเป้านะครับในเรื่องของตัว ชุดข้อมูลที่มันมีการอ้างอิงได้ อาจจะจากฐานข้อมูลนะครับที่เป็นแบบนานาชาติต่างๆนะครับ ที่สามารถที่จะมีการมาเข้าถึง แล้วสิ่งเหล่านี้ครับ มันก็จะเข้าไปสืบค้นและมีการมาอ้างอิงแล้วก็สามารถมีการมาพูดคุยกับตัว paper นั้นๆได้นะครับ ยกตัวอย่างเช่น AI ประเภทที่มีการสืบค้นนะครับ ก็คือเรื่องของตัว Perplexity นะครับ หรือตัวที่เป็นของตัว SciSpace นะครับ หรือที่เป็นของตัว Elicit นะครับที่มีคนใช้กัน เยอะๆอยู่ณปัจจุบันนี้ แล้วก็ได้ มีการทำงานได้ค่อนข้างที่จะมีประสิทธิภาพเป็นอย่างมากในการทำงานทางด้านวิชาการนะครับ แล้วก็ความเสี่ยงด้านนะครับ ทรัพย์สินทางด้านปัญญาครับ เราจะเคยเห็นข่าวครับกับการที่AI ครับมีการมาใช้ในเรื่องของสไตล์ในการวาดภาพนะครับ ส่วนใหญ่จะเป็นลักษณะของการ วาดภาพซะส่วนใหญ่ครับ ถ้าเป็นลักษณะของการเขียนเป็นวรรณกรรมเนี่ยนะครับ บางทีอาจจะมีการมายกยอดหรือมีการมาผสมผสานวิธีการเขียนนะครับ ซึ่งบางทีลักษณะของการใช้ Generative AI เนี่ยสามารถมีการใช้วิธีการเขียนนะครับ โดยที่บอกว่าจะให้เขียน ในสไตล์ของ นักเขียนท่านไหน ถ้าเป็นนักเขียนที่นะครับมีชื่อเสียงในระดับโลกเนี่ยก็จะมีการทำวิธีการเขียนออกมาที่เหมือนกันได้นะครับ หรือนะครับอาจจะบอกว่าอยากจะเขียนเนื้อหาเรื่องนี้นะครับ โดยใช้สไตล์การเขียนเป็นแบบ สตีฟจ็อบส์ประมาณนี้ครับที่คนใช้เป็นตัวอย่างแบบเยอะๆนะครับมันก็จะมีการเขียนอาจจะมีการเอาคำที่เป็นคำพูดส่วนตัวเฉพาะตัวของสตีฟจ็อบส์เข้ามาใช้ด้วยนะครับ แล้วก็นี่คือลักษณะของการที่แบบบางทีมันอาจจะเป็นการไปละเมิดลิขสิทธิ์นะครับในสิ่งที่ เจ้าตัวอาจจะไม่อนุญาตหรือคนที่มีสิทธิ์นะครับในเรื่องของสิทธิ์นั้นๆนะครับ ที่เขาไม่ได้มีการอนุญาตเผยแพร่ข้อมูลชุดนั้นออกมา แต่ด้วยการที่มันเป็นการสร้างโมเดล AI มันมีการรวบรวมข้อมูลที่แบบมหาศาลบางทีอาจจะดึงข้อมูลที่เป็นลิขสิทธิ์เข้ามาด้วย อันนี้ก็ต้องระวังนิดนึงนะครับ แล้วมันก็จะมีข่าวในเรื่องของการที่แบบ คนใช้ Generative AI ไปสร้างภาพขึ้นมา แล้วก็เอาไปประกวดเป็นภาพถ่ายได้รับรางวัลชนะเลิศนะครับ แต่ดีตรงที่ว่า คนนั้นเนี่ยคือเขาจะมี เขาได้สารภาพบอกว่าครับนี่คือเป็นภาพจาก AI นะครับเพียงแค่เขาแค่อยากจะทดลองในการที่เอามาประกวดบอกว่าได้รับรางวัลแต่เขาไม่ขอรับรางวัลนี่ก็มีข่าวที่ค่อนข้างดังอยู่นะครับในการสร้างในเรื่องของทรัพย์สินทางด้านปัญญานะครับ เพราะฉะนั้นก็ต้องมีการไปดูในข้อนะครับตัวกฎหมายว่ามีเกี่ยวข้องกับผู้ที่เกี่ยวข้องกับผลงาน ที่ AI สร้างขึ้นอย่างไรนะครับเจ้าของผลงานมีการไปจดลิขสิทธิ์จดสิทธิบัตรเอาไว้หรือไม่นะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องที่ต้องไป ร้องเรียนไปฟ้องร้องกันในอนาคตอีกนะครับ แต่ถ้าจะให้ดีครับคือถ้าเกิดเราใช้ในการศึกษาเนี่ยนะครับ เราถ้าไม่ใช้ในเชิงพาณิชย์ก็ไม่ค่อยมี ผลอะไรมากนะครับถ้าเป็นเอาไปใช้ในการที่ไปขยายผลไปเป็นเชิงพาณิชย์เนี่ยจะมีปัญหาเยอะมากนะครับนี่ก็ต้องระวังในเรื่องนี้ด้วย แล้วก็นะครับ ผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมนะครับเรื่องนี้เป็นเรื่องที่สำคัญมากครับในปัจจุบันครับเพราะว่าจะไม่ค่อยมีใครกล่าวในเรื่องนี้ครับในเรื่องของการที่ทำในเรื่องของตัว เขาเรียกเป็นลักษณะการใช้ พวก low carbon นะครับลักษณะการที่มีการใช้พลังงานจากพวกคอมพิวเตอร์ครับ มันจะมีการปล่อยตัวคาร์บอนออกมานะครับแล้วก็มันก็ทำให้เกิดในเรื่องของปัญหาของสิ่งแวดล้อมไม่จะเป็นเรื่องของพวกการ gen นะครับในการ generate ตัวโมเดลที่มีแบบ ข้อมูลที่มีแบบขนาดใหญ่นะครับหรือมีการสร้างข้อมูลอะไรต่างๆที่เกิดขึ้นจากตัว AI หรือแม้กระทั่งในตัวอุปกรณ์พวกฮาร์ดแวร์ครับที่มีการ สร้างนะครับหรือมีการให้มันคอมพิวเตอร์มันทำงานเนี่ยมันจะมีการปล่อยคาร์บอนออกมา แต่ตอนนี้ครับมันก็จะมี ของ Google ครับที่เขากำลังทำในเรื่องของการทำคาร์บอนการทำไอตัวร่องรอยคาร์บอนให้มีค่าเป็นศูนย์นะครับ ที่ทำก็ได้ที่มีการเอาตัวคอมพิวเตอร์แบบเก่าๆที่เอามา modify หรือเอามาทำการ reuse นะครับเอามาใช้อีกรอบหนึ่งนะเพื่อลดในเรื่องของการใช้ตัวคาร์บอนนะที่มันจะเกิดขึ้นจากการใช้พวกอิเล็กทรอนิกส์นะครับต่อไปนะครับมันจะมีผลต่อสิ่งแวดล้อมในอนาคตนะครับ แล้วก็ผลกระทบครับก็คือถ้ามีการใช้คาร์บอนเยอะๆนะครับออกจากในเรื่องของการ generate AI หรือคอมพิวเตอร์ต่างๆนะครับมันจะเป็นการเพิ่มภาระนะครับอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศเกิดขึ้นได้ครับบางทีฤดูนะครับอาจจะมีการ เกิดการเปลี่ยนแปลงไม่เป็นตามธรรมชาตินะครับแล้วก็ทำให้เกิดการพิจารณาความยั่งยืนในการใช้งาน AI ด้วยนะครับตรงส่วนนี้ เพราะฉะนั้นการใช้ AI ช่วงหลังเนี่ยมันเริ่มมีเรื่องของการใช้ ตัว Flash AI ครับที่มีการใช้ AI ที่มีการประมวลผลแบบอย่างรวดเร็วไม่ต้องมีการ เป็นอีกทางเลือกหนึ่งสำหรับนะครับผู้ที่ใช้อุปกรณ์แบบขนาดเล็กหรือต้องการ คำตอบนะครับที่แบบกระชับนะครับตรงนี้มันก็ช่วยลดได้สัก นิดนึงนะครับแต่เพียงแค่ถ้าเป็นภาพรวมใช้ ด้วยกันทั่วโลกเนี่ยมันก็จะมีปัญหาเรื่องของตัวคาร์บอนค่อนข้างสูง คราวนี้มาดูในเรื่องของตัว Generative AI ครับเกี่ยวข้องกับธุรกิจแชร์ลูกโซ่ได้อย่างไรครับจริงๆตรงนี้คือไม่ได้ไปกล่าวถึงองค์กรหรือบริษัทใดบริษัทหนึ่งนะครับเพียงแค่จะให้เห็นว่าถ้าเกิดในกรณีเราจะเห็นในเรื่องของตัวกลุ่มมิจฉาชีพครับที่เขาอาจจะมีการ มา ใช้ตัว AI เข้ามาเป็นเครื่องมือนะครับในการที่มาหลอกลวง มนุษย์หรือประชาชนนะครับ เราก็จะมีอย่างแรกคือ AI สามารถสร้างนะครับข้อความที่มีการลักษณะของการชักจูงดูน่าเชื่อถือนะครับ หรืออาจจะมีการไปโปรโมทธุรกิจแชร์ลูกโซ่นะครับแล้วก็มีการหลอกลวงกันได้อย่างง่ายๆนะครับอาจจะมีการใส่ข้อความเชิญชวนการใส่พวกรีวิวปลอมนะครับทำให้มีคนเชื่อว่ามีการลงทุนธุรกิจเหล่านี้แล้วได้รับผลตอบแทนสูงนะครับ หรือนะครับอาจจะมีการใช้ AI สร้างเนื้อหาแล้วก็จะมีการสร้างตัว IO ขึ้นมาครับเพื่อทำให้มันมีความรู้สึกว่ามันมีผู้ลงทุนจริงๆแล้วก็มีการตอบคำถามด้วย AI Chatbot แล้วก็ยิ่งมีการแสดงผลในเรื่องของ ตัวสถิติต่างๆครับที่ทำให้มันเกิดนะครับการเคลื่อนไหวนะครับเหมือนเข้ามาป่วนตัวข้อมูลเนี่ยนะครับมันก็ทำให้บางทีในเรื่องของตัวข้อมูลที่มีการแสดงผลมันเป็นข้อมูลเท็จนะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็คือ Deepfake ที่กล่าวไปตั้งแต่ช่วงสัปดาห์ก่อนตั้งแต่ตอนที่1ครับก็คือ มันจะไม่มีการสร้างนะครับวิดีโอหรือเสียงปลอมของบุคคลที่มีชื่อเสียงได้นะครับตรงส่วนนี้ก็ต้องระวังเพราะว่า ช่วงมาแรกๆเนี่ยคือ ผู้บุคคลที่มีชื่อเสียงเนี่ยแบบเสียรู้แล้วก็เสียนะครับในเรื่องของตัวเงินไปค่อนข้างที่จะมหาศาลครับเพราะว่ามีการปลอมเป็นบุคคลที่ใกล้ตัวนะครับแล้วก็รีบให้โอนเงินให้นะครับ แล้วก็ ซึ่งตัว Deepfake นะครับมันก็มีทั้งข้อดีและข้อเสียครับก็คือข้อเสียก็คือเรื่องของที่ทำให้มิจฉาชีพอาศัยช่องทางนี้แหละนะครับที่เข้ามาหลอกลวงประชาชนนะครับ แต่ข้อดีคือยังไงครับข้อดีเหมือนยกอย่างเช่นนะครับ วงการหนังของฮอลลีวูดนะครับอนาคตอาจจะไม่มีการไปใช้ตัวดาราครับที่อาจจะเข้ามา ทำการแสดงนะครับเพราะมันเป็นเรื่องของตัวบุคคลบางทีอาจจะมีปัญหากันนะครับแล้วก็ถ่ายทำแบบไม่เสร็จนะครับหรือบางทีอาจจะมีอะไรสักอย่างหนึ่งที่ทำให้เกิดอุปสรรค แต่พอสมมติถ้าเกิด วงการหนังเนี่ยครับไปจ่ายค่าลิขสิทธิ์นะครับใบหน้าหรือเสียงเข้ามาแล้วก็ใช้ AI ในการเอามาสร้างเป็น ตัวภาพยนตร์ที่เป็นตัว AI นะซึ่งมันมีแพร่หลายเป็นอย่างมากในปัจจุบันนะครับสามารถดูตาม YouTube ได้นะก็คือตอนนี้คือจะพยายาม ใช้สไลด์หรือใช้ตัววิดีโอให้แบบน้อยตอนที่สุดนะครับเพราะว่าเนื้อหาจะมีค่อนข้างเยอะอยู่นะครับแล้วก็เราเห็นว่ามีการใช้ใบหน้าของดาราต่างๆครับแล้วก็มาสร้างเป็นหนังเรื่องใหม่ๆได้นะครับ แล้วก็นะครับ การแพร่กระจายข้อมูลเท็จอย่างรวดเร็วครับ อันนี้คือกลุ่มของแชร์ลูกโซ่หรือกลุ่มมิจฉาชีพครับ ก็จะมีการใช้ AI เข้ามาช่วยในการเขียนเผยแพร่ข้อมูลเท็จในอย่างปริมาณอย่างมากๆครับ แล้วก็อย่างรวดเร็วนะครับ ซึ่งนะครับการสร้างความตื่นกลัวหรือตื่นเต้นนะครับหรือความเร่งรีบในการลงทุนเนี่ยนะครับ มันจะเป็นการกระตุ้นให้คนเข้าร่วมนะครับ แล้วก็จะไม่ค่อยมีการมาตรวจสอบข้อมูลบางสิ่งบางอย่าง ยกอย่างเช่นเนี่ยอย่างที่เราเห็นตัวดาราที่มาเป็นพรีเซนเตอร์ครับ บางทีแค่ความศรัทธาหรือความชอบของดาราหรือคนดังนั้นๆเนี่ยนะครับ ก็ส่งผลต่อการที่ทำให้ดึงความสนใจครับให้กับ บุคคลทั่วไปเนี่ยเข้าไปหลงเชื่ออยู่ในกลุ่มนะครับ กลุ่มที่เป็นมิจฉาชีพหรือแชร์ลูกโซ่ได้นะครับ คราวนี้มาดูลักษณะของการใช้งาน AI นะครับ Generative AI อย่างมีความรับผิดชอบหรืออย่างมีจริยธรรมครับ อย่างแรกคือลักษณะของแนวทางจริยธรรมในการใช้งาน AI ครับ ก็คือ ทุกคนเนี่ยที่มีการใช้งาน AI จะต้องมีความโปร่งใสครับ แล้วก็ต้องระบุชัดเจนว่าเนื้อหานั้นถูกสร้างโดย AI เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับถ้าในวงการของทางการศึกษาเนี่ยนะครับ ถ้ามีการใช้วิธีการเขียนโดยให้ AI นะครับมา generate ตัวเนื้อหาให้ นะครับ พอดีกำลังดูว่าเสียง delay ไหมนะครับโอเคครับ ก็เสียงยังอยู่ใช่ไหมฮะ เน็ตยังไม่ตัดใช่ไหมครับ
ยังอยู่ค่ะ
โอ้ยังอยู่ขออนุญาตโทษครับคือพอดีตอนนี้มี
ไม่กระตุกเลย
ได้ครับพอดีจอมีแค่จอเดียวครับ ก็เลย อยู่ตรงพื้นที่จำกัดด้วยนะครับ ต้องขออภัยนะครับในวันนี้ โอเคครับ เดี๋ยวต่อนิดนึงนะครับ ก็คือว่า คือถ้าเกิดในกรณีนักการศึกษาเนี่ยนะครับ ก็คือถ้ามีการนำตัว AI นะครับ Generative AI เนี่ยเข้าไปช่วยเหลือในการสร้างคอนเทนต์สร้างเนื้อหานะครับ ก็วิธีการถ้าเกิดถ้าเราต้องการที่อยากจะไม่อยากที่จะให้ระบุว่า AI นะครับมีการสร้างแบบทั้งหมดเนี่ยนะครับนักการศึกษาหรือนักวิชาการเนี่ยจะต้องเอาองค์ความรู้ตัวเองที่มีอยู่หรือประสบการณ์ที่มีอยู่เนี่ยนะครับและการสืบค้นเพิ่มเติมเข้าไปแต่งเติมไปเสริมแต่งให้เป็นวิธีการนะครับเป็นสไตล์ของตัวเราเอง จากนั้นนะครับแล้วก็ไปหาแหล่งอ้างอิงแบบเพิ่มเติมนะครับอย่างที่บอกว่ามันมี AI ในกลุ่มที่มีการไปใช้ในการมาสืบค้นนะครับมันทำให้เราทำงานได้ง่ายขึ้นได้เร็วขึ้นนะครับ แต่อย่าให้ AI ทำงานแบบทั้งหมดนะครับ จะต้องมีการให้ทำงานแค่บางส่วนนะครับ เพื่อทำให้เราเกิดนะครับ แนวคิดเกิด ร่างแผนนะครับ ร่างเนื้อหาอะไรสักอย่างหนึ่ง จากนั้นเดี๋ยวเราก็ค่อยไปเติมแต่งไปหาข้อมูลเพิ่มเติมนะครับ มันก็ทำให้ข้อมูลเราเนี่ยมีประสิทธิภาพแล้วถูกต้องมากขึ้นนะครับ จากการที่การมาตรวจสอบดูโดยมนุษย์ หรือผู้ที่จะ ใช้ AI เข้ามาช่วยในการทำงานนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ การควบคุมดูแลโดยมนุษย์นะครับ ในการสร้างเนื้อหาโดย AI เนี่ยนะครับ จะทำให้มีความเหมาะสมนะครับ แล้วก็ตรงตามในเรื่องของ วิธีการหรือลักษณะของความเป็นวิชาการของผู้ที่จะดูแลและควบคุมนะครับ ตรงส่วนนี้ก็อยากจะให้ ผู้ที่ใช้งาน AI ต้องใช้วิธีการนี้ด้วยนะครับ ในการมาตรวจสอบ AI แล้วก็ แนวทางปฏิบัติที่ดีสำหรับผู้ใช้งาน AI นะครับ Generative AI ทั่วไปครับซึ่งมีแบบหลาย ๆ ตัวมากเนี่ยนะครับ อย่างแรกคือต้องตรวจสอบเนื้อหาหรือข้อมูลก่อนที่มีการแบ่งปันหรือการแชร์ข้อมูลนะครับ ต้องมีการตรวจสอบแหล่งที่มาของข้อมูล AI ที่สร้างขึ้นก่อนนะครับ เพื่อลด ข้อมูลนะครับที่เป็นเท็จในการกระจายข่าวออกไปนะครับ เพราะข้อมูลเราแยกไม่ได้ว่ามันเป็นข้อมูลจริงหรือข้อมูลเท็จนะครับ เพราะบางทีเนี่ย ข่าวบางข่าวที่เขามีการไปเอามาเสนอเนี่ยบางทีเขายังไม่มีการมาตรวจสอบที่ดีเนี่ยบางทีอาจจะเป็นข่าวที่เท็จขึ้นมาก่อนแต่ด้วยการที่มันเป็นข่าวเท็จแล้วเขาเอาข่าวไปขาย บางทีมันก็จะเป็นข้อมูลส่วนหนึ่งที่เอาไป train เป็นโมเดลนะครับ ในการที่สร้างเป็นข่าวเป็นข้อมูลของบุคคลที่ มีชื่อในข่าวนั้นๆด้วยนะครับนี้ต้องระวังนะครับต้องตรวจสอบให้ดี อาจจะสุ่มเสี่ยงต่อการถูกฟ้องร้องภายหลังได้นะครับ อย่างที่สองก็คือเรื่องของการใช้ AI เพื่อเสริมสร้างนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย AI นะครับมันจะเหมาะกับการสร้างสรรค์ชิ้นงานนะครับ แต่ไม่ใช่ทั้งหมดของความคิดของมนุษย์ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับมนุษย์จะต้องนะครับเห็นไอเดียจากที่มีการใช้ AI ในการมาสร้างสรรค์งาน ถึงแม้เรามีการสร้างภาพจาก AI ใช่ไหมครับสร้างภาพจาก AI ถ้า แล้วตอนนี้คือมันไม่สามารถไปจดลิขสิทธิ์หรือสิทธิบัตรได้ครับ ถ้ามีการสร้างภาพจาก AI เว้นแต่ว่านะครับ เราจะสามารถพิสูจน์ให้ทราบได้ว่านะครับ เราสามารถมีการมาเติมแต่งนะครับ หรือมีการมาทำอะไรเพิ่มเติมนะครับ ซึ่งสามารถพิสูจน์ได้นะครับ อาจจะเป็นร่องรอยนะครับ หรือเป็นลักษณะของ ตัว ต้นฉบับที่เรามีการสร้างแยกเป็น layer ของตัว ชิ้นงานนั้นๆนะครับ เหมือนเมื่อวันก่อนเมื่อสัปดาห์ก่อนเนี่ยเหมือนมันจะมีข่าว อยู่ข่าวหนึ่งนะครับ ข่าวที่มี นักเรียนอยู่คนหนึ่งครับ ที่เขาสร้างงานด้านศิลปะออกมานะครับ แล้วเขาก็มาแชร์นะครับปรากฏว่าก็มีหลายๆคนก็บอกว่านี่คือเป็นการใช้ตัว Generative AI สร้าง แต่นั่นคือเขาบอกว่าเขาเอาเป็นงานที่ไปให้ทางอาจารย์ตรวจ ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของการศึกษาของเขา แล้วอาจารย์ที่ตรวจเนี่ยก็รับรองว่านะครับ คนเรียนคนนักศึกษาคนนั้นเนี่ยนักเรียนคนนั้นเนี่ยคือเขาได้สร้างภาพนั้นขึ้นมาจริงๆนะครับ แต่ก็ยังมีคนไม่เชื่อเพราะว่าภาพมันออกมาค่อนข้างสวยนะครับ แต่ก็ทางนักศึกษาคนนั้นนะครับเขาก็มีการอ้างอิงนะครับด้วยการเก็บงานที่เป็น ตัวชิ้นงานที่เป็นตัวการสร้างภาพแต่ละ layer ครับดู step ในการทำงานเนี่ยเก็บใน Google Drive แล้วก็แชร์ออกมานะครับในการที่ในของตัวโซเชียลมีเดียเพื่อให้เห็นว่าร่องรอยการทำงานของเขาเนี่ยเขาทำงานอย่างไรบ้าง ส่วนผู้ปกครองได้มาออกนะครับได้มาโพสต์ต่อว่าถ้าเกิดมีใครที่มาบอกว่าผลงานของลูกของตัวเองนะครับ ใช้ AI สร้างเนี่ยเขาจะฟ้องร้องอะไรประมาณนี้ครับแล้วก็ทำให้เกิดเป็นเรื่องของการขึ้นโรงขึ้นศาลกันมาหลายกรณีแล้วนะครับ แต่ถ้าเกิดในเคสนี้นะครับถ้าเกิดเรามีการอ้างอิงว่ามีการสร้างงานมาอย่างไรนะครับแล้วก็มีที่มาที่ไปอย่างไรเนี่ยก็สามารถที่ไปจดลิขสิทธิ์หรือสิทธิบัตรที่เป็นงานของตัวเองได้นะครับโดยการใช้ AI เป็นตัวที่เอาไว้เพื่อเสริมสร้างนะครับ แล้วก็การเคารพความเป็นส่วนตัวครับต้องมีการหลีกเลี่ยง AI ในการสร้างข้อมูลที่เกี่ยวข้องกับบุคคลที่ไม่รับความยินยอมนะครับ โดยเฉพาะนะครับที่เราเจอบ่อยๆคือเรื่องของการใช้ใบหน้านะครับของคนดังที่เข้ามาทำการ gen ภาพด้วยการใช้ภาพ AI นะครับที่ถ้าไปใช้ในเชิงพาณิชย์เนี่ยนะครับโอกาสถูกฟ้องร้องสูง เพราะว่านี่คือคนดังนะครับคนดังเขาก็จะมีในเรื่องของตัวลิขสิทธิ์ใบหน้าของเขาอยู่แล้วนะครับในการที่เอามาใช้งาน ตรงนี้ก็ต้องแบบระวังเป็นอย่างมากนะครับกฎระเบียบและกรอบในการทำงานนะครับ การศึกษาและแนวทางและข้อบังคับที่เกี่ยวข้องครับ ตรงส่วนนี้ของยูเนสโกครับคือเขาทำในเรื่องของตัว e-book นะครับทำ PDF ไฟล์เข้ามาแจกเยอะแยะมากครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการใช้การตัว Generative AI นะครับที่จริงเนี่ยคือไม่ได้สร้างลิงก์ไว้ครับ เพียงแค่ผู้เข้าอบรมทุกท่านเนี่ยเพียงแค่ไป search นะครับไป search ใน Search Engine ครับพิมพ์แค่คำว่า UNESCO ครับกับ Generative AI เนี่ยนะครับแล้วก็ทำว่าเป็น PDF ไฟล์จะเห็นว่ามันก็จะมีตัวเอกสารเหล่านี้นะครับที่เป็นของตัว UNESCO ที่เน้นทางด้านการศึกษาแบบเท่าเทียมนะครับ ซึ่งตรงนี้แหละครับคือมันเป็นจุดเด่นที่ UNESCO ครับเขาจะพยายามเน้นย้ำกับเรื่องการใช้ Generative AI อย่างยั่งยืนนะครับ มีหลายฉบับมากครับส่วนใหญ่ก็เป็นภาษาอังกฤษนะครับ แต่ก็สามารถเอามาใช้ตัว Google Translation นะครับเอามาแปล doc ให้ออกมาเป็นภาษาที่เราต้องการได้เหมือนกันนะครับ เพราะตรงส่วนนี้คือมันไม่มีในเรื่องของข้อจำกัดด้านภาษาแล้วนะครับ ก็คือเราสามารถที่มีการไปอ่านภาษาญี่ปุ่น ภาษาเกาหลี ภาษาที่เราไม่เคยเรียนรู้มาก่อนนะครับ แล้วก็ใช้ AI ที่เป็นตัว translation เข้ามาปรับโครงสร้างภาษา แล้วก็สร้างเป็นตัว document ให้ แล้วก็ทำได้หมดนะครับ เพียงแค่ภาษาอาจจะไม่ดูสละสลวย ก็ต้องใช้ทักษะและเทคนิคเนี่ยที่เป็นประสบการณ์ของตัวผู้อ่านเอง ในการเอาไปปรับคำนะครับ แล้วก็จะมีเรื่องของตัวบทบาทของกฎหมายครับ ในการปฏิบัติตามกฎหมายที่ควบคุมนะครับด้วยการใช้ AI ในการศึกษานะครับ เพื่อป้องกันการละเมิดความเป็นส่วนตัวนะครับลิขสิทธิ์สิทธิบัตรต่างๆ ก็ต้องมีกฎหมายเข้ามาคุมด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ เราจะต้องใช้การใช้เราต้องมีการใช้งาน Generative AI อย่างมีความรับผิดชอบได้อย่างไรครับ ก็คือต้องมีการตรวจสอบตรวจทานเนื้อหาที่ AI สร้างขึ้นมาก่อนนะครับ เพราะฉะนั้นเราต้องมีการตรวจสอบข้อมูลนะครับ ก่อนที่มีการไปเผยแพร่นะครับ โดยที่เราจะไม่ใช้นะครับข้อมูลที่หลอกลวงหรือที่เป็นเท็จจะไม่เกิดความเข้าใจผิดนะครับในการส่งเข้าไป เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับมนุษย์จะเป็นส่วนที่สำคัญในการที่มีการปรับปรุงตัวเนื้อหานั้นๆนะครับ